ทีนี้เรามาดูเรื่องของ แลนด์บริดจ์ กันบ้างนะครับว่าตกลง แลนด์บริดจ์ คืออะไรถ้าเราดูพื้นที่ประเทศไทยเองนะครับจะพบว่าบ้านเรานี้เนี่ยก็จะมีส่วนของด้ามขวานนะครับทีนี้ส่วนของด้ามขวานเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่นะครับทางด้านของเอ่ออ่าวไทยกับทะเลอันดามันก็มีความหมายว่าถ้าหากเรามองในมุมกว้างก็คือตรงนั้นเองเป็นจุดที่แปซิฟิกกับอินเดียเนี่ยเชื่อมต่อด้วยกันทีนี้แต่เวลาที่ลงไปอะครับเขาจำเป็นที่จะต้องมีการลงไปอ้อมไปที่ช่องแคบมาลากาถ้าเราดูสายเส้นสีเทาใต้สุดเลยนะครับเราก็ลองคิดดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเชื่อมพื้นที่สองมหาสมุทรด้วยกันได้อดีตเลยคือเคยมีความคิดที่คอคอดกระมีความหมายว่าตัดส่วนของด้ามขวานออกไปและทำให้มีทางเรือดังนั้นเรือเองก็จะไม่จำเป็นต้องไปอ้อมนะครับที่ช่องแคบมาลากาต่อไปแต่แนวความคิดแบบนั้นหลายคนบอกมีความน่าวิตกในเชิงความมั่นคงเอาแบบนี้ก็แล้วกันไม่ใช้วิธีการตัดแผ่นดินแต่มีการใช้ Land Bridge Land Bridge คืออะไรบ้างก็คือการสร้างรางและถนนที่เชื่อมโยงนะครับระหว่างสองพื้นที่ก็คือทางด้านของระนองกับชุมพรเข้ามาด้วยกันก็มีความหมายนับแต่นี้เวลาที่สินค้ามาที่ท่าเรือนะครับทางฝั่งอ่าวไทยสามารถขนผ่านทางรางหรือทางถนนแล้วก็ข้ามไปที่อีกฝั่งหนึ่งเข้าไปสู่มหาสมุทรอินเดียตรงอันดามันได้พูดแบบนี้น่าสนใจมากครับต้องยอมรับแบบครับว่าที่ผ่านมาโครงการนี้เนี่ยศึกษามาสามสิบปีแล้วนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบหกแล้วนะเวลานั้นญี่ปุ่นเขาให้ทุนในการศึกษาความเป็นไปได้ต่อมาเลยนะครับรัฐบาลทักษิณชินวัตรก็ยกโครงการนี้ให้กับบริษัทที่มีชื่อว่าดูไบเวิลด์ไปศึกษาจนต่อมาเลยข้ามมานะครับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ปลุกปั้นโครงการนี้อีกครั้งบรรจุเอาไว้ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีแต่ที่สุดแล้วมันก็เป็นแค่ผลการศึกษาแล้วครับตอนนี้ถูกนำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งภายใต้รัฐบาลเศรษฐานี้นะครับโดยเจ้ากระทรวงคมนาคมคือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจบอกว่าพร้อมที่จะมีการเดินหน้าโครงการนี้ก็คือ Land Bridge นะครับถามว่ามูลค่าเท่าไหร่นะครับก็คือหนึ่งล้านล้านบาทด้วยกันนะครับพูดง่ายก็คือสองเท่าของโครงการเงินดิจิทัลนี้เนี่ยเราก็จะได้ส่วนนี้ถามว่ารูปแบบจะเป็นยังไงรัฐบาลลงทุนเองไหมไม่จะเปิดให้เอกชนเนี่ยลงทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับล่าสุดนี้นะครับทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็คือคุณเศรษฐาอนุมัติให้มีการเร่งการศึกษานะครับโครงการนี้เลยก็คือเชื่อมนะครับทะเลฝั่งอ่าวไทยกับอันดามันก็คือชุมพรกับระนอง ใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า แลนด์บริดจ์ นี่แหละครับเดินหน้าลงทุนนะครับถามว่าแล้วใครจะมีความรู้ความสามารถศักยภาพในการมาทำก็คือบริษัทจากจีนครับมีชื่อว่า ซี เอช อี ซี หรือว่า เช็ค อันนี้นะครับก็เป็นชื่อมาจากนะครับ China Harbor and Engineering Company ชื่อจีนก็คือจงกัวนะครับกังวานกงเฉิงนี่แหละครับเป็นบริษัทชื่อก็บอกแล้ว Harbor and Engineering ก็ทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะโครงสร้างสาธารณูปโภคใหญ่ๆเลยนะครับโดยที่บ้านเราเองนะบริษัทนี้คือเช็คนะครับได้มีการจดทะเบียนในบ้านเราเป็น ซี เอช อี ซี Thailand ไปแล้วนะครับนอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งคือนะครับมีนักลงทุนซาอุดิอาระเบียด้วยถามว่า แลนด์บริดจ์อยู่ตรงไหนเมื่อสักครู่เราเห็นภาพแล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยก็จะมีส่วนของตัวขวานเองจันก็จะเป็นส่วนของด้ามขวานนะครับในส่วนของด้ามขวานเองที่บอกตัดคอคอดกระไม่ได้ใช้วิธีนี้ครับ แลนด์บริดจ์ ตัวภาพนี้สโคปออกมาแล้ว ด้านหนึ่งนะครับก็คือทางด้านของที่อ่าวไทยชุมพรอยู่ทางด้านขวามือตะวันออกด้านตะวันตกนะครับเป็นท่าเรือน้ำลึกอันดามันอันนี้อยู่ที่จังหวัดระนองเชื่อมสองฝ่ายเก้าสิบกิโลเมตรด้วยกันนะครับทีนี้มีอะไรกันบ้างข้อแรกครับระบบถนนก่อนนะครับจะเป็นถ้าเกิดว่าทำแลนด์บริดจ์ก็จะเป็นถนนเชื่อมระหว่างส่วนนี้คือตัดขวางออกมาเลยหกช่องจราจรรถแล้วก็ยังมีทางรางด้วยนะครับรางมาตรฐานนะครับ น่าจะมีความหมายถึง standard gauge ความกว้างรางไม่ใช่หนึ่งเมตรที่เคยเป็นแบบนี้สองทางคือทางคู่ เป็นโครงการวัตถุประสงค์คล้ายๆกับคลองไทยแหละครับที่เชื่อมอ่าวไทยกับอันดามันถามว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นได้ประโยชน์อะไรเวลาที่เขาขนถ่ายสินค้าไม่จำเป็นที่จะต้องนะครับลงไปอ้อมที่แหลมมะละกาต่อไปแล้วนะครับก็มีความหมายตัดพื้นที่มาเลยนะครับเป็นร้อยกิโลเมตรแล้วก็ข้ามแลนด์บริดจ์เข้ามาเลยนะครับถือได้ว่าเป็นทางลัดไปด้วยทีนี้ครับณเวลานี้ที่บอกนะครับถ้าเกิดใครนึกไม่ออกท่านนึกถึงเรื่องของคลองสุเอซคลองปานามาครับมันช่วยลดระยะทางได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าช่องแคบมะละกาเองมีความหนาแน่นของปริมาณเรือเนี่ย แปดหมื่นห้าพัน ลำนะครับต่อปีอีกสิบปีข้างหน้ามันจะเพิ่มขึ้นเป็นอีก หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ลำเกินกว่าความจุแม็กซิมัมนะครับของมะละกาที่อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ดังนั้นถ้าไม่เพิ่มนะครับการค้าขายระหว่างประเทศนะก็จะมีวอลุ่มเกินกว่าศักยภาพของช่องแคบมะละกาจะรับได้นะครับ ทีนี้ประเทศไทยเองมีศักยภาพตรงนี้ครับแต่เรายังไม่ได้เริ่มดำเนินการเลยนะครับทีนี้ทางด้านของสนขครับสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจรทำการศึกษาเรื่องนี้ไปแล้วนะครับก็พบแบบนี้นะครับว่าจะมีการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นทางรถแล้วก็ทางเรลคือถนนและรางด้วยนะครับมูลค่าการพัฒนาถ้าเอาสองส่วนนี้เลยนะครับก็จะเป็นหนึ่งล้านล้านบาทด้วยกันถามว่าเราทำแล้วได้อะไรเอาไปดูกันบ้างนะครับ รองรับการขนส่งสินค้าที่จะเติบโตมาและจะมีการใช้เส้นทางนี้ สี่แสน ลำต่อปีในปี เก้าสิบสี่ ต่อมาครับรองรับขนส่งผ่านท่าเรือระนองนะครับอยู่ที่ ยี่สิบจุดสามหก ล้าน ที อี ยู ท่าเรือชุมพรอีก สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ล้าน ที อี ยู ตัน Equivalent Unit นะครับช่วยเพิ่ม จี ดี พี ในภาคใต้นะครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า เท่าอันนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องที่เกินเลยนะครับเพราะว่าถ้าเพิ่มได้ก็ เรือจากทางมะละกาคงจะผ่านมาที่บ้านเรานะครับตรงนี้ที่บอกเพิ่มห้าเท่าเนี่ยสิบปีเลยมูลค่าทางเศรษฐกิจ ห้าแสน ล้านบาทสร้างอาชีพใหม่ๆให้กับชุมชนพื้นที่ดังกล่าวนะครับเป็นจุดขนส่งระหว่างสหภาพยุโรปนะครับตะวันออกนะครับอินเดียบังคลาเทศเวียดนามกับจีนพูดง่ายนับแต่นี้เนี่ยการค้าระหว่างตะวันตกตะวันออกนี้เนี่ยจะข้ามได้ค่อนข้างจะคล่องตัวเลยนะครับเป็นเรือ feeder สินค้าเนี่ย ห้าพัน ถึง หกพัน ที อี ยู นะครับนอกเหนือไปจากนี้จะเป็น transshipment เชื่อมต่อกันได้เลยของสองมหาสมุทรด้วยทีนี้ครับ ในเรื่องของการทำเนี่ยนะครับอย่างที่บอกหนึ่งล้านล้านบาทการก่อสร้างสี่ระยะนะครับใช้เวลาทั้งหมดแปดปีด้วยกันนะครับโดยที่จะมีการเชื่อมโยงท่าเรือน้ำลึกของสองฝ่ายเข้าด้วยกันด้วยนะครับทีนี้การลงทุนรูปแบบไหน international bidding ครับให้สิทธิเอกชนในไทยกับต่างประเทศเป็นคนลงทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสัมปทานห้าสิบปีบริหารพื้นที่ได้ผู้นั้นเขาลงทุนแล้วเขาก็เก็บผลประโยชน์จากการที่มีการผ่านทางแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ครับมาดูกันบ้างว่าบริษัทที่ว่าถึงนะครับคือบริษัทเช็คที่ว่าถึงนะครับโดยที่ ทางด้านของคุณเศรษฐาระหว่างที่ไปเยือนจีนได้เจอกับคนที่เป็นประธานบริษัทเช็คอันนี้นะครับก็คือจงกัวกังวานนี้เนี่ยก็คือหวังถงโจวนะครับผู้เชี่ยวชาญการก่อสร้างนะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคเบอร์หนึ่งของจีนเลยนะครับก็ชวนเข้ามาลงทุนตรงนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเช็คเองเข้ามาลงทุนบ้านเราเนี่ยตั้งแต่ปีสามเจ็ดแล้วก็ลงทุนในไทยเนี่ยหลายส่วนด้วยกันนะครับเช่นท่าเรือแหลมฉบังนะครับจนถึงเฟสสาม One Belt One Road ที่มีการพูดคุยกันไปนะครับอีกส่วนหนึ่งเลยซาอุดิอาระเบียเขาก็สนใจเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ใครได้ใครเสียต้องบอกแบบนี้มิติเศรษฐกิจพูดแล้วแต่ท่านก็จะลืมพูดถึงเรื่องของ อี ไอ เอ ไม่ได้เลยนะครับ อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ ถ้ามีการก่อสร้างจริงแล้วก็ต้องทำนะครับเรื่องของผลกระทบในเชิงสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผลกระทบนะครับในเชิงสุขภาพด้วยทีนี้ก็จะต้องรับฟังความคิดเห็นประชาชนโดยเฉพาะยิ่งเลยคนที่ก็อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวว่าเขามองเรื่องนี้ในเชิงสิ่งแวดล้อมสุขภาพผลได้ผลเสียกระทบต่อวิถีชุมชนนั้นอย่างไรเพื่อที่จะได้รอบด้านด้วยแหละครับเฟิร์นครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ